อ่าโอเคค่ะก็กราสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านกันมาจากวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Fortune Tiger จากค่าย pg ในนะทุกคนนะ หรือว่าพี่เสือนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้พี่เสือของเราใส่แว่นตาแว่นตาด้วยนะทุกคนนะประเด็นคือใส่แว่นตาแว่นตาด้วยเอ้ยเอ้ยมาวันนี้ก็มีทุนอยู่หนึ่งหมื่นบาทอืมแบบจุบๆเลยจ้ะทุกคนจ้าเออ อะไรก่อนยังไม่ได้เริ่มเกมเลยต้องรีแล้วนะทุกคนนะต้องรีแล้วนะจ๊ะโอ้โห อ่ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาขอเปิดดิเบตสามสิบใบจ้าโอ้ย ทุนหนึ่งหมื่นนะจ๊ะทุกคนจ้าเปิดดิเบตสามสิบ โอเคอยู่มาสิหมุนไปก่อนจ้าโอ้โหจังหวะนี้อะไรจะมาจ้าทุกคนจ้าอะไรจะมาอะไรจะเกิดโอ้โห โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยนะคนนะโอ้โห จะไล่ไปถึงไหนจ้าสาวจะไล่ไปถึงไหนจ้าโอ้โหพี่เสือ พี่เสือของเราจ้า โอ้โหตาโตแบบนี้มันไม่ธรรมดานะจ้าคนตาด้วยมันไม่ธรรมดงธรรมดาจ้าโอ้โหตาโตแบบนี้อืม บอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาทุกคนโอ้ยเหลือจะเชื่อ มาโอ้โหทุกคนสี่พันแปดร้อยบาทโอ้โหจุบๆเลยจ้าคนจ๋าโอ้โห อ่าทุกคนตอนนี้อือ โอ้ยบอกเลย ตาโตอีกแล้วนะมันตาโตแบบนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหทุกคนมาโอ้เจ็ดพันห้าร้อยบาทสวยสวยวันเจี๊ยบไปสิครับน้องๆเออจะเป็นยังงงยังไงอีกจ้าทุกคนจ้าจะเป็นยังงงยังไงจ้าโอ้ยหมดเฉยเลยจ้าเอาโต้ไปเลยห้าสิบหมุนโอ้โหสวยๆเลยนะทุกคนนะ ไปเป็นสวยๆเลยจ้าทุกคนจ้าเออ โอ้โหโอ้โหห้าสิบหมุนเลยนะจ๊ะห้าสิบหมุนเลยนะจ๊ะซ่าโอ้โหจะได้กับอะไรเป้าเนี่ยทุกคน ไอ้ยาตาโตอีกแล้วทุกคนตาโตแบบนี้แบบอื้อหือไอ้แล้วก็แบบ โอ้โหมาเก้าร้อยคูณสิบเข้าไปเป็นไง โอ้ยหกเออทุยเก้าพันบาทโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบเลยจ้าไอ้เต้าเออจะเป็นยังไงจ๊ะคนจ๋าจะเป็นยังไงจ๊ะโอ้โหทุกคนตอนนี้อือหือ โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ทุกคนตอนนี้ ไอ้ชา มาเบ้าโอ้ยทุกคน ไหลไปลงไปน้ำเลยแหละ ไหลไปลงไปน้ำเลยแหละโอ้โหย โอ้ยทุกคน ยาตอนนี้ ไอเราเจ็บจี๊ดดิแล้วนะทุกคนจ๋าโอ้โห โอ้ย ยาก้อนโตมานะทุกคนจ๋าก้อนโตมาเท้าไรเอ่ยเท้าไรเอ่ยจ้า อ่าอ่าฮะทุกคน ตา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  มาเลยโอ้ยเจ็ดพันห้าร้อยบาทจ้า โอ้ยลูกพี่เราเอาเรื่องจัดเลยจ้าทุกคนจ๋า ลูกพี่เราเอาเรื่องจัดเลยจ้าเออ โอ้จังหวะนี้ไม่มาสะดุ้งสะด้วยทุกคนไวมาสามตัวเป็นนี้สวยไปสิครับน้องๆเก้าพันบาทสวยๆเลยทุกคนจ้า มาไม่สวยสวยเลยจ้าเออ ไอ้จ้า ทุกคนตอนนี้อัมปาเหรออัมปาทุกคนจ้าตาโตอีกแล้วทุกคน อัมปามาหนึ่งแถวสองแถวเออสวย สวยนะจ๊ะ โอ้โหยิ่งสวยเลยจ้าทุกคนจ้าเก้าร้อยหกสิบบาทคนสิบเข้าไปเก้าพันหกร้อยบาทสวยๆเลยทุย สวยๆเลยจ้าทุกคนจ้าโอ้โหมาแบบ เต็มคาราเบลเลยน้องจ้า เต็มคาราบงคาราเบลเลยจ้าทุกคนจ้าเต็มคราสเลยนะจ้าทุกคนจ้าโอ้ยอัมเปาอีกแล้วทุกคนอัมเปาจะได้หรือเปล่าจ๊ะโอ้โหมาอีกจ้ะไม่ยอมแพ้นะทุกคนมาอีกจ้ะโอ้โหอันไหนมาก็ต้องมาละกันมาสี่ร้อยแปดสิบคนสิบเข้าไปโอ้โหสี่พันแปดร้อยบาทนะทุกคน โอ้โหทุกคนจ้า เอาเรื่อง เอาเรื่องจ้า ป้าตาตาตาทุกคนอะไรจะไม่ตาทุกคนจ้าอะไรจะไม่ตาทุกคนจ้าโอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ทุกคน อ่าฮะก้อนโตมาโอ้ยวันเตรียมตาทุกคนจ้าโอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โห ทุกคน เอาเรื่องจัดเลยตะทุกคนจ้าพี่เสือของเราพี่เสือของเราเอาเรื่องจัดเลยนะทุกคนโอ้โห อ่าตอนนี้ตาโตอีกแล้วทุกคนตาโตแบบนี้แบบไม่ธรรมดาธรรมดาซะด้วยอ่ะสิพี่เสือของเราก็แบบ อ่าฮะมาลุ้นกันเลยว่าจะได้อะไรกัน จะได้อะไรกันโอ้โห ก้อนโตมาโอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันโอ้ยห้าร้อยบาทจ้าโอ้ เอาเรื่องจัดเลยจ้าคนจ๋าโอเคค่ะวันนี้ก็ขอตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะคนจ๋าใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย